สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน
สวัสดีพี่น้องอยากแพงเบิดสุขคน พบเพาะกับช่องน้องมินี่คือเราพี่น้องตอนเฮา มาหอดห้านค้าแล้วกำลัง สิมาซื้อของไปฝากเคยไทยบ้านพี่น้อง เดี๋ยวเราได้ของมาฝากเมียเราเมียเราจังสิย่องนะ
อืม
ได้ไหม
อ่ะ ไปเมื่อบัดนี้ เที่ยวรถเอามือ
เอายังบัดนี้
ไป
ได้เลยตัวนี้
สิหยังเนาะ
สิบห้าพัน
ตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่ร้อยหกสิบ ห้าสิบบาทของมันบาท
ไหนนะ
อืม
เอาสองถุงเนาะ
ห้าสิบบาท
เลือกถุงเดียวอะเออกันหนึ่งเอาถุงเดียว
จุดแก้วนี่คือว่า
แต่อะไรแนวสิอะไรหัว
ฮะ
จุดแก้วข้างล่าง
ร้อยหกสิบ อันนาสิบอันนาแปดพัน
เราได้ก็สรุปครับ
สรุปเท่าไรเหรอตัวใหญ่
เดี๋ยว
ร้อยห้าสิบ
ได้เลย
อันละอันละแปดพันกี่กระบุง
สี่นะเราหกสิบ แก้วนั่นน่ะ
มาซอยนี่คือซอยดิ
เอายังไง
อย่าอะไรหัวฮะ
เจอยาอะไรหัวอะไรอยู่ข้างใน เป็นขวดเนาะ
เห็นเพิ่นแล้วเป็นตากระบาบพี่น้องเอ้ยตาสงสาร อ้ายเขยไทบ้านเฮา
มีแบบนั้นไหนเลย
ก็เลย สิซื้อ ของไปให้เพิ่น ถึงมันสิบ่หลวงบ่หลายก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆแหละ ซื้อให้เพิ่น
แปรงสีฟันสามพอลูกสามพอไม่ลูกเอาสามอัน แปรงสีฟัน แปรงสีเขียว
ยาเด้
ยาก็เอาคือกัน คือซอยนี่ในใช้กระดาษเปียกบ่นะบ่
เออเดี๋ยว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 มีรายการอยู่
บ่เฮาเขียนมาแน่เด้
เขียนรายการมาบ่
ว่าสิซื้อหยังแหน่
เบิ่งเด้อมีหยังแหน่นี่
แปรงฟันเอาไปเลยแปรงฟัน
นี่ ดีใจเฮ้ย
เตรียมสิซื้อมาให้บักเขยไทบ้านพี่น้องนะ เห็นบ่เนาะ แผบถุงใหญ่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน สบู่ ขนมให้ลูกเพิ่น
แปรงฟัน ห้องอะไรเลย
ยาสระผม ครบหรือยัง
โอ้ตรงนี้เนาะ
ตามมันบ่
เอาทำกันหน่อยเนาะ ทำกันเลย
นี่
สีแดงคือกัน
เพิ่นก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
เป็นนัวห่อใหญ่เด้
เห็นเห็นสภาพและคิดอีตนเลา
อิหยังก็ได้เที่ยว
ว่าซั่นซะ เอ้าเจ้าเงินหลายซะบ่แม่มินนี่ หึ ถึงบ่หลายเฮาก็แบ่งปันกันพี่น้องเอ้ย
ยังมันมาเต็งกัน อิหยังในก็
หึ
ครบอยู่นี่นะ
แป๊บแป๊บแป๊บ เด้อเดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง แผบถุงใหญ่
ยังไงแบบน้อย
สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน แป้งนัว
ยาในหัว
ขนมให้ลูกเราแล้วก็ยาสระผม
อิหยังอีก
หมด
พนะ
อืม
เดี๋ยวเอาขนมให้ขนมมา
คอนโอบอกเรามันจะเตะบอก
อ่ะนั่งก่อนพี่น้องแป๊บนึง นั่งถามแม่มินี่เพิ่นซื้อของ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้มก็มีบ่ค่อย
สามพัน
คือว่าเอาเป็นห่อนะหนูมันจังได้หลายนะอันนี้มันแพงกว่าบ่แม่นติ
เป็นห่อเนาะ
ห่อหาพันเลย
เออ เอาไปเป็นห่อมันจังได้หลายห่อ
ห่อเก้าบาทสามห่อเก้าบาท
อ่าเป็นห่อบ่ได้หลายอันนั้นไปได้กล่องเดียว
เอาจ้ะ
อ่าแพงน้ำกล่องคือละว่าแหละ อันนี้เป็นธงก็เลยบ่แพงนี่ <laughs> บ่คำอยากได้หยังบ่
มองไปกับน้ำ
เฮาลมาตั้งอันมานั่งตันเราอยู่
เอาไม่หน่อย มาพัน
คิดอีตนสงสารเพิ่นแต่ละมื้อ
ให้เรา
เบิ่งเด้หนู แนวแนวกินเด้ บ่หนู หนู
เอาได้กินเนาะ
อะตีนไก่มีบ่ตีนไก่อื้อ
นี่บ่
กินไก่ เพียงกับ
ตีนไก่มีบ่
ตีน
เออ
มีของกิน
ตีนไก่แบบแช่แข็งอะนะ
ตีนไก่แบบนี้มีแต่โตมัน
อ๋อ
ตีนไก่มันแพงรู้ไหม
บ่
โลละเท่าไหร่เศร้าปลายพัน
มีแต่หัวใจหมู หัวใจหมู
โลละเศร้าหาพันพวกนั้นเลยเอา
อยากเอายังว่าบ่
แต่ละมื้อนี่
หมักไก่
กินบ่อยสุดมันแกงหน่อไม้ว่าซั่น
เอาเท่าไร
ไอ้เคยไทบ้านเฮา แต่ก็บาปพี่น้องเอ้ย
เรา ไปซื้อหันกับไปซื้อที่กินกัน
อืมแล้วแต่ หั่นเพิ่นใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยมีหมด
เอายังให้เรา
จักแล้ว
ได้ครบแล้วเนาะ
อืมของใช้ครบแล้ว ขาดแต่แนวกิน
ทำสิมาเดี๋ยวไปยืนทำว่า
มาพันน้ำหมู
ไปยืนไปได้แล้ว
อันยังอีก
บ้านนี้เป็นลายได้กี่เอ้ยคือละ
<laughs> เอาขนมมาฝากลูกสาวพี่น้อง
แห้งหน่อย
ถ่ายอยู่รถร้อยถ่ายอยู่รถ
เงินถ่ายเด้อเด้อ
เอาอะไรเด้อขนมหนมหนม นี่ถ่านั่งทานในโต๊ะนั่นร้อย
เอายังมาฝากลูกนะ
มาเลย
เล
ยาสีฟันเลย ฮะ ยาสีฟัน ฮะยาสีฟันไม่ใช่
ลาบา
ไอ้พันหนึ่งห้องข้างในเด้อ
หนึ่งบาทบ่
ของหนูนะห่อเดียวพอกินอยู่บ่อ่าง
ห้าสิบบาท
น้อยๆกินเรื่อยๆ
ร้อยหนึ่ง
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 เก้าบาท
เก้าบาท
มีก่อน
เก้าบาท สี่สิบห้าบาทนะไม่สิบพัน ขนมตัวละเก้าบาท
สามสิบบาท
สามสิบบาท
สบู่
สบู่ สบู่แปดสิบกีบ อันนี้กีบกับแปดพัน มันกับบริหารสามสิบบาทเนาะสามสิบบาท
สามสิบบาทเลือพันกีบ
กา
ก็จะ
เก้าบาทขนม
ไปแล้ว
นั่นแหละ เก้าห้าบาท
สี่ร้อยสิบบาทเราลดให้สิบบาท
บาทลดไปแล้วนะ
<laughs>
คือว่า
สี่ร้อยสิบโลในสิบบาท
คือว่า
บ่เหลือแล้วบ่
บ่รู้แล้วคือ
ไม่ค่ะเรา
บัวได้เดี๋ยวเพื่อน
โอ้ยเมียจะสิยิ้มเนาะบัดได้ลงมาไง
แต่เด้อ ขั้นพันมันนี่ก็สิอาจจะให้มันเด้ออันนี้มาแต่เวียนเลย
โอ้เพิ่นไปเมืองบ่
มาห่อข้าว
ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องเอ้ย กำลังห้องผลมาผลยางมาแล้ว โอ้เธอ
สวัสดีนะ
ฮะ
สวัสดีนะ
หามาแต่นะ มาถ่าเพิ่นจนคำพี่น้องเอ้ย ออกไปยังนานน่ะ
ออกนักกินออกไฮเวย์
อ๋อสบายดีเพิ่นเลยดิ
สบายดีพี่น้องทุกคน
<laughs> เคยไทยบ้านพี่น้องเอ้ย
ทางแฟนคือเก่า
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เด้เพ่ ได้ของมาฝาก
ขนม
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อนแป๊บนึง
บัตร
อ่าของเยอะแยะ
ไปแล้ว ไหนของมาฝากลูกพี่พี่น้องเอ้ย เฮากับบ่มีดอกลูกพี่เอ้ย
อืม อ๋อ
แต่อยากแบ่งปันให้ลูกพี่อีกแล้ว
ครบเนาะ
ไหนพอแล้ว
ของอยู่ไร่อยู่นา
ของอยู่ไฮ่อยู่นา
<laughs>
คิดใส่พี่น้องเอ้ยเฮาไปเห็นเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาแล้วก็ คิดเป็นอีต้น แปดพัน แปดพันกับสามอัน สามพ่อแม่ลูก
โอ้ ใจหลายๆ <laughs> มาร่ำรวยได้ อ่า
สาธุ ขนมอันนี้ขนมผักลูก
<laughs> ซื้อของให้ฝากลูกฝาก
อันนี้ขนมไปผักลูกเด้อ เพิ่น เพิ่นเอาเมียเพิ่นบ่ทันได้ลูกดอกมีมีแต่ลูกเมียเพิ่นพี่น้องแต่ว่าใหญ่แล้วเราก็ได้อายุจักปีก็สิแปดถึงเก้า
เข้า
เก้าปีเนาะ เนี่ย
เขาโรงเรียนแล้วมัน
ขนมผักลูกอันนี้ มีสบู่สบู่ก็ไม่สบู่นะอื่นสบู่รักก็ได้ให้รักกันนาน
ได้ละ
หลัก
ๆ <laughs> ให้รักกันนานๆให้แพงกันนานๆให้กับเมียนะ
ได้ อืม
สบู่รักคุณให้ก็ได้ นี่ก็ต้มมาม่าเออมาม่ามาม่า
อาหารว่าง
อาหารว่างอันนี้
อ่า
อาหารว่างเพิ่น
เอาใจนี่แล้วเนาะซื้อมาทุกอย่าง
ห่วย
อยู่ได้เป็นหลายเดือนเติบปลาแดกแป้งนัว
ใจแล้วเสีย อันนี้อย่าไล่หัว
อยู่ได้หลายเดือน
อันนี้แคบอันนี้
แพงแล้วเด็กของฝาก
แคบให้เพิ่นซักเครื่องคือ แป้งนัว แป้งนัวอันนี้โนโมโตะเรื่องโปรโมทของเขาเพิ่นเลย
อืม
แป้งนัวให้เพิ่นถุงหนึ่งพี่น้องโลหนึ่ง
ใส่ในครอบครัว
ครบ
อยู่ได้หลายเดือน
อืม
สุดนอนนา
ขอบใจหลายๆเด้อได้ขอให้ร่ำให้รวย <laughs> โชคให้มาน
สาธุเอ้ยสมความมุ่งมั่นปรารถนาสมปากเด้อ
การเข้าไหลเข้าแรงเด้อ
สาธุ
ให้เจ้ามั่นคงเหมือน
สุดนอนหน้าบ่
สุดนอนนา
<laughs> สุดนอนนา
เครื่องใส่ของซอยแหล้วน้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่เอ้ย
โอ้ อืม
แบ่งปันกันแล
โอ้ส่ำนี้ก็ดี้
ว
ละ มียังฝากให้นะ
บ่เป็นหยัง
<laughs> มีแต่ความ ขอบใจมุกขอบใจหลายๆดีมีแรง
อ่า เห็นไหมเห็นไหมฮอลูกฮอเมียใด เด้อ
<laughs>
บ่ได้นำไปเฮ็ดเล็กน้อยแล้วให้เขาบ่ได้เลยอันนี้ของฝาก บ่ด่าซื้อให้ว่าสิ
มาแล้ว
เอามื่อให้ฮอดเมียใด
มันก็พอได้ใช้อยู่ <laughs>
หาแนวใดอยู่
หึ
หาแนวใดอยู่ จะไปกบขายบ่
บ่นะ ไปดำนาอยู่เนี่ย
เอา สองร้อย
ขอบใจหลายๆ
บ่หลวงบ่หลาย น้องก็ได้
พอได้เติม
พอให้เติมน้ำมัน
ค่าน้ำมันได้พอได้เติมน้ำมัน
พอได้ค่าน้ำมันน้ำมัน
เที่ยวขึ้นมาแหน่เนาะ
เที่ยวขึ้นเที่ยวลง เด้อ ทำนี่ละเฮาก็ได้ <laughs> โอ้ยยังหลาย <laughs> แบ่งปันอ้าย
เนี่ยระว่างกลับมา
อ้อยดีได้ยันเฮีย ซื้อของฝากเพิ่น
แล้วอัน อันแม่มินโทรมาถามข่อยอยู่
อืม
อืมจักแล้วว่าเราอยู่หน้าว่าค่ำหมู่แล้วว่าเราจังสิมา
แทบสบู่ยาสีฟัน
อืม
ไปแล้วเนี่ย
อืม เดี๋ยว อยู่ดีมีแห้งพี่
โดย
เต็มนาทีแล้วบุ สี่นาทีลูกพี่เอ้ย
ก็ของคอนเลย
ให้อยู่ดีมีแห้งแล้วลูกพี่เด้อ
เต็มถุงยาง
ขายเข่า เข่างามบ่ปีนี้
งามงาม
<laughs>
เดือนสิบเอ็ดทิ้งก็ได้เกี่ยวแล้ว
เออเขา
ออกเลย
สิออกแล้ว
กลมแล้ว
โอ้ยโดนจิต
โอ
บ่ออกก็ออ้กแล้ว
กลมไม่ใช่กลมกันได้มันกัน
เพิ่มเกี่ยว
ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามรับชม
ขอบคุณหลาย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน
คน ม่วน
เฮาก็บ่ได้ห้างได้มีบ่ได้ร่ำได้รวยดอกพี่น้องแต่เฮาเห็น อ้ายเฮานี่แหละลูกพี่เคยไทบ้านเฮาเนี่ย เป็นตาสงสารเพิ่นเฮาก็เลย
มาทำบุญเลยเพิ่นซื้อของให้
อ่าซื้อให้เพิ่นเล็กน้อยแล้วเฮาก็ได้
เอาเมื่อแล้วก็ออกหน้าคุณเด้อเนี่ย
เออ ออกหน้าเด้อลูกพี่เด้ออย่าไปแจกต่อใด
เอออย่าไปแก้เตาได้อย่าไปแก้
อย่าไปแจกต่อเฮาให้เจ้า
บ่แล้ว
เพิ่นได้เข่าก็บ่ต้องให้เอาออกหน้าคุณโลด
<laughs> อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง โชคมัน
ไปทุกคนพี่น้องเอ้ย
เงินทอง ให้เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ ถูกหวยสองตัวสามตัว
หน้าเมื่อเพราะว่าแก้บ่บ่ได้ได้
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
สบาย
อัน
สำบาย
ดี
ของพันเขาว่าสิของพัน
ดี